ภาพนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นพิธีพุทธปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับ รุ่นเสาห้านะครับ ปี 2553 นะครับ หลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนะครับ ก็ มาจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็มาชมภาพเลยนะครับ ก็เป็นพิธีในพระอุโบสถนะครับ เมื่อปี 53 นะครับ เป็นปีที่มีเสาห้าด้วยนะครับ หลวงพ่อเอียดก็ นะครับเป็น ปลุกเสกเดี่ยวนะครับ ในอุโบสถนะครับ ก็ จุดเทียนชัยแล้วก็ดับเทียนชัยด้วยนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนั่งโต๊ะนะครับ แล้วก็มีพระบูชา7นิ้วนะครับ สมเด็จด้วยเนื้อผง นี่นะครับ นี่ราคาที่ออกจากวัดเมื่อสมัยก่อนนะครับ ก็เนื้อเงิน 1,200 นะครับนวะ600นะครับ ตะกั่ว300 ทองแดง200นะครับ เปิดบูชา 27 มีนา 53 นะครับ เวลา 8 โมง นะครับ ก็คนก็ไปกันเยอะนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ นี่นะครับ ครับหลวงพ่อเอียดก็จุดเทียนชัยครับ ท่านก็นั่งปกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ ถ้าคนที่เคยได้ดูคลิปผ่านๆมาก็จะรู้ว่าท่านมีความตั้งใจมากนะในการ ท่านสร้างพระแต่ละรุ่นนะครับ นะครับ ภาพที่คุ้นชินตานะครับ นั่นก็ชมภาพไปเรื่อยๆนะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศจากภาพวัตถุมงคลมาเป็น ภาพ งานเก่าๆงานปลุกเสกเก่าๆนะครับ นี่เนื้อเงินก็เนื้อเงินออกจากวัด 1,200 นะครับนวะ600 ตะกั่ว300 ทองแดง200นะครับ นี่บาตรน้ำมนต์ด้วย หลวงพ่อเอียดก็ดับเทียนชัยนะครับ ก็พรมน้ำมนต์นะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ อันนี้นะครับ ก็เป็นรวมภาพนะครับของงานปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับ รุ่นเสา5นะครับ ปี 2553 นะครับหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนะครับ ก็เพื่อนๆที่ถูกชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องฮัท อยุธยาด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ